สวัสดีครับ Akaram 15 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้อง Jasmine นะ คือถ้าเป็น Aladdin ผมจะใช้คำว่าเจ้านะ เจ้า Aladdin แต่ Jasmine นี่เขาเป็นผู้หญิงผมต้องใช้คำว่าน้องนะ ใช้เจ้ามันจะดูไม่เพราะ นะครับ ดูเขานิ่งๆผิดปกตินะ ตอนนี้เริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะ ผมจะจับเขาแต่ผมก็ ยังระแวงทุกทีเลย เขาไม่เหมือน Aladdin นะ Aladdin จับได้เลยนะ แต่ Jasmine เนี่ย ไม่รู้อารมณ์เขาไม่ค่อยจะเป็นยังไง อารมณ์เขาไม่ค่อยจะปกตินะ ดูเขาทำท่าแปลกๆนะครับ มาออกมา มาพาไปเดินเล่น มา Jasmine ไปเดินเล่นกัน เนี่ยเราต้องแบบว่าค่อยๆนะครับ เอามือไปให้เขาเห็นนะ เอามือไปให้เขาเห็นนะครับ เขาจะคุ้นๆกับมือเรา ถ้าอยู่ดีๆเราไปเข้าข้างหลังเขาเลยเนี่ย เขาจะแง้มเราได้นะ จะงับมือเราได้นะครับ ต้องให้เขาเห็นมือเราก่อนนะ ให้เขารู้สึกว่ามันปลอดภัย คือมือเราอะไรเงี้ยนะครับ ก็เอาเขามาจับเล่นนะครับ ทุกวันเพื่อความเคยชินกับมือนะ ให้คุ้นมือเรานะครับ เขาจะได้ไม่กัดเรานะ นี่ไง Jasmine เห็นมองมุมนี้หน้าคล้ายๆงูเลยเนาะ บางทีผมเห็นเขาบอกว่านึกถึงนกกระจอกนะ หน้าเขาดูสีดูอะไรเงี้ย เหมือนนกกระจอกเหมือนอะไรเงี้ย เหมือนท้องเขาจะอ้วนๆนะ แต่เขากินน้อยนะ เมื่อวานนี้เอาให้เขาไป7ตัวนะ 7ตัว แล้วก็ พอมาวันนี้ เอาถาดออกมา ก็เหลืออยู่ตั้ง5ตัว เซลกินไป2ตัวเองเหรอ กินน้อยอ่ะ กินน้อย เจ้า Aladdin เนี่ยเขากินไปนะครับ 10กว่าตัว 15ตัวได้มั้ง นะครับ แต่ Jasmine กินน้อยจังเลย เป็นตัวเมียที่กินน้อยมาก หรือว่าเขายังเด็กอยู่นะ 7-8 เดือน Aladdin นี่ขวบ 4 เดือน 5 เดือน ก็แก่กว่า Jasmine เกือบเท่าตัวนะ 8 เดือนกับ 15 เดือนประมาณนี้ครับ เนี่ยเราก็จับเขาไม่ควรจับเขาบ่อยนะ เวลาที่ควรจับเขาก็คือช่วงเย็นช่วงค่ำอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาเป็นสัตว์หากินกลางคืนนะ ฟ้ามืดมาเขาจะออกหากินนะ กลางวันเขาจะนอนนะครับ คือคนอย่างวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะไม่เอาเขามา ผมจะไม่ยุ่งกับเขาเลยนะ กลางวันเนี่ยจะปล่อยเขาไปเลย ไม่สนใจเลยนะครับ จะเอาเขาออกมาเป็นเวลานะครับ ทุกวันนะครับ ก็คือช่วงประมาณสัก ทุ่ม 2 ทุ่มประมาณเนี้ยนะครับ จะเอาเขามาจับ เอาเขามาเดินเล่นนะครับ แล้วก็ให้อาหารเนี่ยก็คือช่วงนี้เลย ทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่มนะครับ กลางวันเนี่ยจะไม่ยุ่งเลยนะครับ เพราะว่าธรรมชาติเขาคือเขาจะนอนกลางวันไง และอย่างหนึ่งเขาก็ คือถ้าเราจับเขามาเนี่ยมันจะเป็นการรบกวนการนอนใช่ไหมเขาจะตื่น วงจรชีวิตเขาก็จะแบบเพี้ยนๆเนี่ยมันก็ว่าเอ้ย พอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็ มันไม่ใช่เวลาเขาควรตื่นไงแต่เราไปปลุกเขาเราไปเอาเขามาเล่นเนี่ยมันก็ไม่เหมาะนะครับ สัตว์เลี้ยงก็มีหัวใจนะครับเราอย่าไป ฝืนธรรมชาติเขานะ หรืออย่างบางคนเนี่ยมีเพื่อนมี เด็กมีหลานมีอะไรมาเล่นที่บ้านก็ไปเอาสัตว์เลี้ยงมาให้ อย่างกับเป็นของเล่นเนี่ยเอามาให้ เด็กพวกนั้นดูหรือว่าให้คนอื่นดูเอามาอวดอะไรเงี้ย ทั้งที่แบบว่ามันไม่ใช่หมาไม่ใช่แมวถ้าเป็นหมาแมวมันก็โอเคนะอย่างหนึ่งแต่ว่าสัตว์พวกนี้มันมีชีวิตของเขานะมีวงจรชีวิตเขาอยู่มีช่วงเวลาเขา และการจับเขาเล่นบ่อยๆมันก็ไม่ค่อยดีนะ วันละครั้งอ่ะผมอ่านตำราอันนี้คืออ้างอิงจากตำราต่างประเทศนะ เขาบอกว่าวันละ1ครั้งถึง2ครั้งเนี่ย โอเคนะแต่ถ้ามากกว่า2ครั้งเนี่ยต่อวันเริ่มจะไม่ดีแล้วนะ เพราะสัตว์พวกนี้เขาก็มีความเครียดเหมือนกันนะเขามีความเครียดนะ เวลาเครียดเนี่ยเขาก็จะอาจจะทำให้ภูมิตกได้นะครับไม่สบายได้แล้วก็ กินได้น้อยนะหรือไม่กินเลยนะเวลาสัตว์พวกนี้เครียดนะเราต้อง ระวังนะครับฉะนั้นเวลาการเลี้ยงอ่ะถึงจะต้องมีถ้ำไงมีบ้านให้เขาหลบซ่อนนะถ้าแบบว่าเลี้ยงแบบ ปล่อยๆเลยโล่งๆเลยอันนั้นเนี่ยโหเครียดตายเลยนะครับสัตว์คุณจะอ่อนแอมาก จะแย่นะครับ เนี่ยผม เคยโดนเขากัดทีนึงผมก็เลยต้องเอาเขามาอุ้มบ่อยๆหน่อยนะอุ้มนานๆหน่อยนะครับ เพื่อความเคยชินนะครับกับมือผมนะ แรกๆมานี่ผมจับเขาเขาไม่อยู่นิ่งเลยนะเขาจะ เดินหนีตลอดนะครับเขาไม่แบบไม่คุ้นมือเลย คือเขาจะคุ้นมือเจ้าของคนเดิมเขานะที่เลี้ยง แต่ว่าคนนั้นเป็นผู้หญิงนะครับ แต่ว่ามามือผมเนี่ยอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเขาอาจจะรู้สึกได้สัมผัสได้นะเขาจะไม่อยู่นิ่งแบบนี้เลยนะเขาจะแบบว่า จับไว้เนี่ยโดน ตกก็ตกอ่ะคือไม่อยากอยู่อะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือ อยู่สูง ก็ไม่ลงอะไรเงี้ย อยู่ต่ำก็ไม่ลงนะเห็นไหม เนี่ยอยู่ต่ำก็ไม่ลงเนี่ยเขานิ่งเลยนะ เพราะว่าเขาเริ่มคุ้นเคยไงงั้นเราก็ จับเขาทุกวันนะครับให้ คือผมไม่รู้ว่าสัตว์พวกนี้มันจะรับรู้ไหมถึงความแบบอบอุ่นถึงความอ่อนโยนถึงความ เนี่ยเราลูบหัวมันลูบหลังอย่างถ้าเป็นแมวเป็นหมามันก็รับรู้นะมันฉลาดนะ แต่สัตว์พวกนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่มันก็เห็นก็นิ่งดีนะดูดิ เนี่ยแล้วก็ ที่ชื่อตุ๊กแกยิ้มเพราะว่าเห็นไหมดูปากเขามันจะเชิดขึ้นไง ปากเขามันจะเชิดขึ้นเหมือนเขายิ้มตลอดเวลานะ เนี่ยเขาเลยเรียกว่าตุ๊กแกยิ้ม smiling gecko เงี้ยใช่ป่ะ เริ่มไม่นิ่งแล้วเริ่มไต่แล้วเริ่มเดินแล้ว อยากออกกำลังกายแล้ว ลงไปลงไปลงไปอยากเดินก็ลง ตัวเขายังเล็กอยู่โอเคไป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  เจ็บเจ็บนิดหน่อยแสบๆนิดหน่อย <laughs> เล็บเขาคมนิดหน่อย ไปไปไหน ไม่ไป ไปไหน Jasmine ไป ลงไปเดี๋ยวตีลังกานะเว้ย ดูดูดูมาดูตุ๊กแกตีลังกากันเลยครับ <laughs> ไม่ลงเขารู้นะเขารู้นะว่าอะไรเป็นอะไรนะ นึกว่าจะลงกันแล้วเมื่อกี้ถ้าลงไปนี่มีตีลังกาแน่เลยนะเฮ้ยนี่สูงนะเมื่อกี้เตี้ยกว่านี้เองยังไม่ลงเลยจะมาลงตรงนี้นะ อ๋อเอาไงดีมาช่วยเอามาถ้ามามือเนี่ยถ้าลงมือเดี๋ยวจะเอาลงไปที่พื้นเลยนะถ้ามาที่มือมาเดี๋ยวช่วยมาเดี๋ยวพ่อเอช่วย มาเร็วมาเร็วมามือเร็ว มาลงไปที่มือเร็ว ไม่เอาไม่สนใจ เห็นไหมปากเขามันจะยิ้มยิ้มเห็นปะ เอาไม่เห็นนะเห็นไหม เขาก็ลักษณะคล้ายๆกับตุ๊กแกเสือดาวนะหรือว่า LPG นะ Leopard Gecko นะครับแต่ว่าผมไม่ชอบไงผมว่าลายมันน่ากลัวไปหน่อย ลายเป็นจุดๆแล้วตัวมันยาวความแตกต่างก็คือ LPG อ่ะหรือว่าตุ๊กแกเสือดาวตัวมันจะยาวๆกว่านี้นะครับ มันจะไม่ป้อมเหมือนกับ FatTailed Gecko นะแล้วตามันก็จะเล็กกว่าแล้วลายมันก็แต่ลายมันสวยกว่านะสีสันมันเยอะกว่าลายเยอะกว่า morph เยอะอะไรเงี้ย หลากหลายนะครับ ของ FatTailed Gecko เนี่ยดูจะธรรมดาธรรมดานะแต่ว่าผมไม่ชอบไง เห็นก็ไม่รู้สึก ชอบรู้สึกผูกพันแล้วอะถ้า หามาเลี้ยงคงไม่เอาอะมีคนให้ฟรีก็คงไม่เอาอะไรเงี้ยแต่กับเจ้า Fat Tail เนี่ยคือเห็นแล้วรักเลยนะเนี่ยดูดิ มันน่ารักดีนะ เดี๋ยวผมจะพยายามไม่เข้าข้างหลังเขานะ เพราะว่าผมกลัวผมเคยโดนงับไปแล้วทีนึงนะครับพยายามเข้าข้างหน้าเขานะ ไม่เหมือน Horned Frog อะ Horned Frog เนี่ยเข้าข้างหน้าไม่ได้นะครับ ต้องเข้าข้างหลังอย่างเดียวนะครับเวลาจับต้องเอามือช้อนนะอย่างนี้ใช่ไหม Horned Frog อะช้อนไปแล้วก็จับกึ๊บอย่างนี้เลยกดเอาไว้กดกระดูกสันหลังกับท้องไว้อย่างนี้เลยกึ๊บเลยนะ ถ้าเข้าข้างหน้านะ <laughs> โดนงับแน่นอนนะครับแต่ผมเลี้ยงมา Horned Frog มานะครับ ไม่เคยโดนกัดเลยนะไม่ได้ครั้งเดียวนะครับ บางคนก็เอามาโชว์นะใน Facebook โชว์นิ้วโชว์มือนะครับแล้วซิบๆนะครับ ไม่รู้ทำยังไงนะผมก็ไม่เคยโดนหรอก นะครับ เหมือนปั่นจักรยานนะครับปั่นจักรยานใช้คลีตเนี่ยรองเท้าคลีตบันไดคลีตผมก็ไม่เคยล้มเลยนะมันอยู่ที่เรามีสติอะ บางคนบอกว่า ล้มเรื่องปกติ ต้องล้มทุกคน พอมีคนล้มก็ตบมือแบบว่าเยี่ยมอะไรเงี้ยแบบว่า ถูกต้องแล้วอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมขอเถียงนะมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ต้องล้มนะ คือเราใช้บันไดคิดเนี่ยเราไม่ต้องล้มเลยนะ ก็แค่ปลดออกมาแล้วก็แค่ปลดก่อนรถจะหยุดอะ เข้าใจป่ะมันไม่เห็นจะยากเลย นะครับ ก็ปลดให้ถูกข้างเราจะลงขวาแล้วก็ปลดขวานะครับก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะจอด ตรงไหนยังไงแล้วก็ชะลอชะลอก็ปลดแค่นี้เองไม่เห็นจะยากอะไรเลย ผมไม่เคยล้มเลยนะไม่ได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ไม่ต้องล้มด้วยนะ มันไม่จำเป็นต้องล้มเลยนะ อุ้ย 2 ทุ่มแล้วเดี๋ยวได้เวลาที่ผมต้องไปแปรงฟันพาลูกขึ้นนอนแล้วนะเนี่ย โอเค ไปเครียดจัง จะเอาบ้านเขาลงไปก่อนเวลาที่เอาเขาลงไป ในกล่องเราจะได้ไม่ต้องเอาบ้านไปลง เสี่ยงต่อการทับตัวเขานะ เอาบ้านลงไปนะครับเราพอเอาเขาลงกล่องปุ๊บเขาก็จะได้เข้าไปในบ้านในถ้ำได้เลยนะ ไป มาเข้าบ้านกันเถอะ เดี๋ยวพ่อเอต้องไปแปรงฟันแล้วนะนี่ก็เอ้ยเดี๋ยว พอแล้วไปเข้าบ้านไป เดี๋ยวเขา สมควรแก่เวลาแล้วเดี๋ยว ค่อยมาเดินเล่นใหม่พรุ่งนี้นะ ไป เนี่ยพอเอาลงกล่องแป๊บนึงเขาก็เข้าไปในบ้านแล้วเขาก็ไม่ชอบอยู่ข้างนอกนานนะเนี่ยเดี๋ยวดูนะ เนี่ยถ้าเขาอยู่ข้างนอกนานนะผมก็จะจับออกมาอีกได้เลยนะ เชื่อผมดิ ถ้าเขาว่าเขาจะเข้าถ้ำแต่เขาจะอยู่ข้างนอก เกิน1 นาที ลองดูนะ11ตอนนี้ 11:20 นะดูนะว่า 12:20 เขาจะเข้าไหมว่าเขาจะเข้า ตอนกี่วินะมาดู ถ้าเกิน1 นาทีผมจะเอาเขาออกมาเดินอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูด้วยกันแต่ถ้าไม่ถึง1 นาทีก็ปิดกล่อง เรียบร้อยนะครับ มาดูกัน 11:45 แล้ว เวลาก็คือ 12:20 นะ มาดูกันว่ายังไง วันนี้ทำไมไม่เข้าวะ <laughs> ปกติเขาจะเข้าเลยนะวันนี้ไม่เข้าอ่ะ ปกติลงมาปุ๊บลงจากถ้ำมาปุ๊บเห็นรูเข้ารูไปเลยนะ วันนี้เกิดเหตุอะไรขึ้น โอเคตามสัญญานะ 12:20 แล้วเขาไม่เข้าก็ ก็ออกมามาออกมา ออกมาไหมมา มือหนึ่งจับ กล้องมือหนึ่งจับตัวเขานี่ก็ เสียวเหมือนกันนะ ไปมาออกมามา พ่อเอ ทำตามสัญญานะ อ่ะมาลงพื้นไหม ลงพื้นหรือว่าไง ลงพื้นไปไปลงพื้นไป อ่ะให้ลงพื้นไปนะ ลงพื้นไป ลงหรือว่าขึ้นตัก ลงขึ้นตัก พอเอาลงก็ไม่เดินนะ แต่ก็ต้องมีเวลาจำกัดนะเนี่ยก็ไม่เกิน5นาทีนะครับ ไม่เกิน5นาทีเดี๋ยวก็ต้องเอาเข้ากล่องแล้วก็ปิดกล่องนะเพราะผมก็มีธุระต้องไปทำต่อนะ แปรงฟันทำนั่นทำนี่นะครับเอาลูกเข้านอนนะครับพรุ่งนี้สอบด้วยนะ นี่อย่าเข้ามาในนี้ไหม จะเข้ามาในนี้ไหมมาหาอะไรไหมเข้าไหม <laughs> อย่าเข้ามานะ เอาไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่นะอยู่นี่ อยู่ไหนอยู่ไหน เอาได้ถ้ำใหม่แล้วคือใต้ขาผมนี่เองคือถ้ำใหม่เขานะครับ ได้ถ้ำใหม่แล้วครับ เอาไม่ไปไหนเลยครับอยู่นี่เลย เริ่มเดินแล้ว โอเค ปึ๊บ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  เนี่ยผมถ่ายเองก็มีขาเขอตีนเตือนหลุดมาในเฟรมบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะ เอาวกกลับมาแล้วนี่เห็นขนหน้าแข้งด้วยนี่ ไปไหนกัน ไปไหน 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 เงียบเงียบ ไม่โฟกัสเลย มันใกล้เกินไปนะไม่โฟกัส
น้ำช็อกโกแลตอยู่ไหนอ่ะ ตู้เย็น โอเค
โอเคนี่ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะ ไปเข้าบ้านกันเถอะ เจ้า Jasmine อาเฮดเอาเข้าหน้าก่อน ไปเข้าบ้านกันเถอะ เพราะว่าพ่อเอต้องไปทำอะไรต่อแล้ว ไป ทีนี้ไม่เข้าถ้ำก็ไม่รู้แล้วนะว่ายังไงก็ต้องปิดแล้ว เพราะว่าพ่อเอมีธุระอ้าวเห็นไหมเข้าแล้ว <laughs> เข้าไปแล้ว เห็นไหม แค่ออกมาเดินแค่2 นาทีก็เอาอะไรเงี้ยนะ สุดท้ายก็ต้องเข้าถ้ำอยู่ดีนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อเอก็ต้องไปแปรงฟันนะครับ พาลูกไป เข้านอนก่อนหน้านั้นต้องไป ล้างแว่นก่อน มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง 1ก็คือไปแปรงฟันนะครับ 2ก็คือ เติมน้ำ กรอกน้ำ 3ก็คือล้างแว่น นะครับ ล้างแว่นให้ลูกนะครับ 4ก็คือพาลูกขึ้นบ้านนอนนะครับ แล้วก็5ก็วันนี้เป็นวันพิเศษนะ วันนี้วันพิเศษ วันคริสต์มาสอีฟนะครับ พ่อเอก็ซื้อ โรเซ่มานะ เดี๋ยวก็จะมากินซะหน่อยนะครับ ฉลองคริสต์มาสอีฟนะครับ แค่นี้แหละครับ Akaram 15 สวัสดีครับ